สวัสดีครับ สวัสดีจากร้าน CHUMPHOL เจ็ดแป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 ด นะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งของ SUMO ครับ เครื่องขัดสีรถนะครับ เครื่องขัดขนแกะ เครื่องขัดสี เครื่องขัดรถนะครับ แล้วแต่ผู้ใดถนัดเรียกนะครับ แต่มันก็ทำหน้าที่เดียวกันคือขัดสีรถนะครับ สีรถในที่นี้ก็คือสีรถที่ขัดให้มันเงางามขึ้นนะครับ หรือว่าเอาไปลบรอยจั่งซี้นะครับ รถขนแมวจั่งซี้นะครับ รุ่นนี้ของ SUMO นะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เจ็ด นิ้วนี่คืออุปกรณ์มาให้ในกล่อง เจ็ด นิ้ว รุ่น หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะครับ ทั้งกล่องนี่ราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ พร้อมใช้นะครับกำลัง เก้าร้อย วัตต์ ตัวนี้ปรับความเร็วรอบได้ครับ หกร้อย รอบถึง สองพัน รอบ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามีหยังแหน่นะครับมาให้ อันแรกนะครับ เป็นโฟมนะครับ ปิดหัว ขนแกะครับ อันนี้เป็นขนแกะแบบแปะ อันนี้เป็นขนแกะยาว แปะนะครับ จานแปะขนาด เจ็ด นิ้วนี่ครับ ที่เขาว่า เจ็ด นิ้วก็คือตัวนี้นะครับ วัดจากตัวนี้ เจ็ด นิ้ว แปะปึ๊บเข้าไป ตัวเครื่องครับ ตัวนี้สายไฟยาวนะครับ ตัวนี้สายไฟยาวห้าเมตรนะครับ คู่มือใบรับประกันครับผม แล้วก็ accessory นะครับก็จะมีประแจสำหรับจับคอ ด้ามจับ แปรงถ่าน แล้วก็การ์ดกันนะครับ วิธีการใส่นะครับก็คือ นี่อยู่ท่านี้ที่เขามุมมันอยู่นะครับ แล้วก็มือจับ อันนี้จับจะหมุนใส่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัด ผู้ใดถนัดซ้ายก็ใส่ฝั่งซ้าย ถนัดขวาก็ใส่ฝั่งขวานะครับ ใส่ฝั่งนี้ดีกว่า มันจังดูแบบ ครับ ปึ๊บนะครับ จะจับข้อไว้นะครับแล้วก็หมุนปึ๊บนะครับ อ่ะตัวนี้มันเป็นแบบแปะนะครับหรือจะแบบขนแกะที่เป็นหมุนเป็นเกลียวกับหมุนใส่ได้เลยนะครับอ่ะ หรือว่าจะเอาฟองน้ำมาแปะก็ได้นะครับฟองน้ำเจ็ดนิ้วขนแกะสั้นขนแกะยาวฟองน้ำขัดละเอียดก็ได้นะครับแล้วแต่งานตัวนี้จะมีโหมดใส่สองโหมดนะครับ ขอปรับลงก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีโหมดใส่งานอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มีสองโหมดนะครับ โหมดหนึ่งจะเป็นโหมด Fix Speed นะครับ Fix Speed ก็คือมีความเร็วเดียวความเร็วต่ำนะครับ โหมด Fix Speed จะมีความเร็วเดียว โหมด โหมด Fix Speed คือโหมดสองนะครับโหมดปรับรอบได้คือโหมดหนึ่งนะครับ อันนี้คือปุ่มสวิตช์ใส่งานนะครับตรงนี้ มันสว่าน อันนี้เป็นปุ่มล็อกนะครับ อันนี้เป็นปุ่มปรับโหมด อันนี้เป็น ปรับรอบนะครับ ความเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นช่องแปรงถ่านนะครับ มีแปรงถ่านแถมนะครับ แปรงถ่านแถมให้ ไปสเปรย์เวลาแปรงถ่านหมดนะครับ ตอนนี้ว่าแม่นรุ่น ดี เอ นะครับ ไม่ใช่เครื่องขัดชนิด ดี เอ นะ ตัวนี้เป็นรุ่นตรงนะครับ หมุนเฉยๆ ถ้ารุ่น ดี เอ มันจะหมุนด้วยพ่วงด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นหมุนเฉยๆนะครับ สองพันห้าร้อย บาทครับ ชุดนี้นะครับ เครื่องขัดสี SUMO เจ็ดนิ้วนะครับผม มาพร้อม พร้อมใช้แล้ว ค่าท่านใดหาอยู่ไว้สำหรับติดบ้านไว้ขัดรถนะครับ ราคาก็บ่แพงนะครับ มีรับประกันพร้อม มีอะไรพร้อม ครับผม ขนาดเจ็ดนิ้ว สองพันห้าร้อย บาท เกลียวตัวนี้เป็นเกลียว standard นะครับ สามารถหาเป็นเกลียวใหญ่ของขัดสีนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ อะไรบ่แม่นรุ่นน้อยนะครับ คันมันสิมีรุ่นหนึ่งที่เป็นเกลียวน้อยกว่านี้ มันสิหาอะไรง่ายนะ อะไรยากครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเกลียว standard นะครับ เกลียวเอ่อสิบหกมิลคูณ สองจุดศูนย์ นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก ขนาดเกลียวห่างกัน สอง มิลนะครับ ตัวนี้หาอะไรง่ายหาอะไรเนี่ยคือพวกขนแกะ พวกแป้นอย่างนี้ครับ หาง่ายครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านชุมพลเฮานะครับ แปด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  กับรุ่น หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะครับ ความเร็วรอบที่ปรับได้ก็ตามนี้เลยครับ speed นะครับ เกียร์แรก เกียร์แรกได้หกร้อยครับ ก็เพิ่มที่ละสองสามร้อยนะครับ หกร้อย แปดร้อย พันสาม พันแปด สองพัน นะครับ กำลังสูงพร้อมครับ เก้าร้อยวัตต์ครับผม แรงบิด สองจุดหนึ่ง นิวตันเมตรนะครับ ครับกับฝากไปด้วยครับกับเครื่องขัดสี SUMO ครับ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง ค่ะท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ครับหน้าชุมพลเฮาตั้งอยู่รามอินทรากมสี่ปากซอยสามสิบเอ็ดทับหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ขอจบรีวิวแกะกล่องตัวนี้ไปเบิ่งเพียงเท่านี้มื้อหน้ามีหยังมาให้เบิ่งอีกเดี๋ยวมาให้เบิ่งใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ